สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับ กองหลังทีมชาติไทยนะครับตัวหลักตัวแกนเลยนะครับเอเลสดอลเลาะ จากสโมสรบาหลีจากอินโดนีเซียนะครับตอนนี้ปิดดีลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการย้ายมาร่วมทีมกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมในไทยลีกของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็น อาการกับนะครับเข้ามาเล่นในเมืองไทยของเอเลสดอเลาะ ซึ่งถือว่าเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับของทีมชาติไทยของเรา ก็ถือว่านะครับเราจะได้ดูเกมนะครับของเอเลสดอเลาะมากขึ้นนะถ้ามาร่วมทีมกับบุรีรัมย์ในฤดูกาลถัดไปนี่นะครับเพราะว่าการแข่งขันไทยลีกเนี่ยน่าจะมีการถ่ายทอดสด เราจะได้ ดูฟอร์มนะครับของเอเลสดอเลาะ ได้ทุกนะครับทุกอาทิตย์ทุกเดือนนะครับต่อไปนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับดิออนคูครับแนวรับสารพัดประโยชน์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับตอนนี้เซเรโซโอซาก้าสโมสรยักษ์ใหญ่เจลีกญี่ปุ่นเนี่ย บรรลุข้อตกลงนะครับในการคว้าตัวเขาไปเรียบร้อยแล้วเพื่อเข้าร่วมทีมนะครับ โดยโค้ชอาเธอร์ปาปาสนะครับของ เซเรโซโอซาก้าเนี่ยนะครับเป็นคนเลือกนะครับดิออคูเอง แล้วก็ดิออคูกองหลังแนวรับ ทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้นะครับ เป็นนักเตะทีมชาติมาเลเซียนะเพื่อนบ้านเราเขามีแนวรับที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือแสดงผลงานนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับดิออคูนะครับ จนเข้าตาเซเรโซโอซาก้าเข้าตาอาเธอร์ปาปาสนะครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดในศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมารวมทั้งนะครับการแข่งขันเอเชียวีลิตและก็หลายๆถ้วยนะครับ ที่ตอนนี้บุรีรัมย์กำลังล่าถ้วยรางวัลอยู่ นะครับก็มีทั้งนักเตะที่ ย้ายออกจากทีมนะครับ ย้ายออกจากทีมแล้วก็มีทั้งนักเตะที่เข้ามาร่วมทีมความเคลื่อนไหวในแต่ละทีมนะครับที่โดดเด่นนี่แหละครับก็เป็นบุรีรัมย์นี่แหละครับมีนักเตะระดับทีมชาติไทยนะครับเข้ามาร่วมทีมแล้วก็มีตัวย้ายออกไป พอสมควรครับ ก็เป็นช่วงเวลานะครับการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น นะครับแล้วก็ เกมฟุตบอลต่างๆนะในประเทศเราระดับฟุตบอลของไทยลีกของเราเนี่ย ก็ผมพูดมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับเราต้องยอมรับว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาพิถีพิถันนะ เกี่ยวกับนักเตะ ในระดับเกรดสูงเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป้าหมายเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ในไทยลีกหรือในย่านอาเซียนของเรานะครับ รู้สึกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะมุ่งเป้าไปสู่ในระดับเอเชียระดับท็อปเลย ซึ่งนะครับ ในฤดูกาลนี้เขาก็สามารถทำสำเร็จนะเข้าไปในรอบลึก ของเอเชียวีลีกได้แล้วก็ครั้งต่อไปนะถ้า อะไรมันลงตัวมากกว่านี้นะครับบุรีรัมย์คงสามารถทำได้ ในฟุตบอลถ้วย เอเชียนะครับได้ดีเท่ากับปีนี้หรืออาจจะดีกว่าก็ได้ นะครับแน่นอนครับว่า บทเรียนครั้งที่ผ่านมามันจะทำให้บุรีรัมย์ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มมากขึ้น จุดนี้แหละครับก็รวมทั้งนะครับสโมสรอย่างเมืองทองนะ บี จี ปทุม แล้วก็ บี ยู นะครับแบงแบงคอกนะครับว่าแต่ละสโมสรยักษ์ใหญ่ในบ้านเราเนี่ย ตอนนี้กำลังพัฒนาแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับรวมทั้งสโมสร ในระดับรองลงมาครับอย่างลำพูนนะครับ ในระดับที่กำลังจะดีขึ้นขึ้นมาสู่ระดับท็อปก็ได้แก่ราชบุรี เอฟ ซี อย่างนี้ครับน่าจับตามองทั้งสิ้น ถือว่าเป็นความเข้มข้นในไทยลีกของเรานะครับ ก็คิดว่าพัฒนาการต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับนักเตะของเราในไทยลีกเนี่ยที่เป็นนักเตะไทยเนี่ยก็จะมีการพัฒนาขึ้นตาม ลำดับนะครับ ตามนะครับทัวร์นาเมนต์ตามถ้วยที่จะขยับขึ้นมาตามการวางแผนของแต่ละสโมสรในการสร้างทีม แล้วก็ส่วนการแข่งขันนะกับตัวผู้เล่นที่ซื้อตัวมาจากต่างประเทศเนี่ยหรือว่าเป็นโควต้าอาเซียนของเราไม่ธรรมดาเลยนะโควต้าอาเซียนทุกวันนี้อย่างดิโอคูเนี่ยมาจากมาเลอย่างนี้ครับ ทาบินัสมาจากฟิลิปปินส์อย่างนี้ฮะ หรือว่านักเตะอินโดนีเซียเนี่ย ทีมชาติอินโดก็ไม่ธรรมดาถือว่าโควต้าอาเซียนของเรายกระดับขึ้นเรื่อยๆครับ และตรงนี้เองครับเราจะประมาทไม่ได้เลยเพราะว่า ฟุตบอลณวันนี้นะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบเมื่อก่อนนะอย่าง คือมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ความเปลี่ยนแปลงของนักเตะไทยเนี่ยตั้งแต่ยุค ยุคเก่านะยุคเก่าบางท่านอาจจะไม่อาอายุยังไม่มากนะอาจจะไม่เคยดู ตั้งแต่ยุคโค้ชซิโก้นะยังเป็นดรีมทีมเนี่ย มีร่วมทีมกับกลุ่มนักเตะอย่างเนติพงศ์ศรีทองอินนะครับ นักเตะอย่างนาทีซองสุขแก้ว ในยุคของบิ๊กหอยนะครับในการทำดรีมทีมในยุคนั้นนะ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ฟุตบอลตอนนั้นนะ นักเตะทีมชาติไทยของเรานี่น่ากลัวนะแข็งแกร่งทั้งทีม นะครับสามารถเสมอกับ เอ ซี มิลานได้นะ นะครับในช่วงในช่วงนั้นนะช่วงดรีมทีมอะ ในนัดกระชับมิตรนะครับนัด พิเศษนะ ระหว่างทีมชาติไทยชุดดรีมทีมพบกับ เอ ซี มิลานเนี่ย เราเสมอเขานะ นะครับยิงเขาเฉยเลยครับ เอ ซี มิลานชุดนั้นนะมีโรเบโตบักโจนะ อยู่ในทีมนะครับ คือถือว่าเป็นเป็นเป็นทีมท็อปของโลกเลยในระดับสโมสรนะ และทีนี้ท่านท่านลองเปรียบเทียบกับ ฟุตบอลนะทีมชาติไทยเราณวันนี้หรือว่านักเตะไทยเราณวันนี้เนี่ย คือมันเปรียบเทียบความแข็งแกร่งกับในอดีตแทบจะไม่ได้เลย นี่เลยครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเร่งพัฒนาให้กลับมาสู่ในในระดับเดิมนะ ที่ทีมชาติไทยเราเคยเป็น นะครับแต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อในอดีต ตั้งแต่สมัยดรีมทีมนะครับในยุคของท่านบิ๊กหอยเนี่ย ในยุคของ โค้ชซิโก้นะครับที่กำลังเป็นนักเตะอยู่ตอนนั้นนะ มันจะเป็นฟุตบอลในอีกยุคหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะ เทคนิคฟุตบอลต่างๆเนี่ย มันจะยังเป็นเป็นยุคที่ยังไม่ไม่ก้าวมาสู่ฟุตบอลในยุคนี้คือทุกวันนี้ นะครับตอนนั้นเริ่มเริ่มมีการเล่น press แล้วนะ แล้วก็มีมีมีแท็กติกคล้ายๆจะเริ่มวิวัฒน์มาสู่ฟุตบอลยุคใหม่แล้วแต่มันยังเป็นฟุตบอลที่ อ่าได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่มาก แต่นักเตะไทยเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าทีมไทยเราแข็งแกร่งจริงๆนะ นะครับอันนี้ผมไม่ ไม่ได้พูดเพื่อชื่นชมเกินไปนะ ในยุคนั้นแข็งแกร่งจริงคิดคิดดูสิครับในในยุคก่อนเราสามารถขึ้นไปสู่อันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกได้อะ ไม่ทำไม่ธรรมดานะครับ แล้วการที่ทีมไทยเราจะไปเสมอทีมอย่าง เอซีมิลานได้นะก็ก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นะครับเพราะว่าระดับมันก็ควรอยู่ตรงนั้น และตอนนี้ฟุตบอลไทยเราเนี่ยลดลงมาอันดับที่ร้อยกว่านะ ผ่านมาเพียงยี่สิบกว่าปีเนี่ย แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังขยับขึ้นมาในอันดับร้อยแล้วเนี่ย ทำยังไงมันสามารถก้าวต่อไปได้ครับ นะครับฟุตบอลทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะครับกับกับสไตล์ฟุตบอลสมัยสมัยเก่านะ แล้วก็สภาพร่างกายทุกวันนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์ทางด้านการกีฬาอาหารโภชนาการเทคนิคทางด้าน speed บอลนะครับแทคติกต่างๆมันมันเพิ่มขึ้นเยอะ พอมันเพิ่มขึ้นเยอะแล้วเนี่ย ถ้านักเตะไทยเราเนี่ย ระบบโค้ชของเราเนี่ยตามตามไม่ทันโลกนะ มันจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ย ไม่สามารถนะครับที่จะ ที่จะเข้าไปแข่งขันกับเขาได้เลย และนับวันนับวันนะณวันนี้เราเริ่มจะแพ้เวียดนามนะครับเราเริ่มจะแพ้ฟิลิปปินส์เมื่อก่อนในในในยุคของ โค้ชซิโก้เล่นเป็นนักเตะตั้งแต่ดรีมทีมอะ กีฬาอย่างซีเกมแน่นอนครับใช้ชุดใหญ่ปะทะกันเลยครับ ตอนนั้นนะแน่นอนครับซีเกมคึกคักมากแต่ณวันนี้นะ ทีมชาติชุดใหญ่ต่างๆเนี่ยต่างไปล่า ranking ฟีฟ่าในทัวร์นาเมนต์หลักทั้งสิ้นครับ แล้วก็รวมทั้งเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียนะมาเลเซีย เวียดนามก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงวิถีแล้วนะครับมีเฉพาะเวียดนามที่ยังอยากเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ ส่วนเพื่อนบ้านเราหลายๆประเทศเนี่ยมุ่งมุ่งไปสู่ฟุตบอลโลกสู่ชิงแชมป์เอเชียแล้วฮะ แล้วก็มุ่งไปสู่การเก็บ ranking ฟีฟ่าใน การนะครับขยับอันดับตัวเองขึ้นไปสู่ระดับเอเชียเขามุ่งเป้าไปหมดแล้วครับ และตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย มัน ดูแล้วใจหายนะ อย่าว่าไปเสมอเอซีมิลานได้เลยครับแค่ในย่านอาเซียนเราบางครั้งเราแข่งก็ยังยังใจหายใจคว่ำแต่ที่การที่เราสามารถไปเสมอจีนนะไปเสมอ เกาหลีได้ถึงในบ้านเนี่ยคือว่าเสมอซาอุดิอาระเบียหรือชนะคีร์กิสถาน เสมอโอมานพวกเนี้ย ก็ล้วนแล้วเกิดจากนะครับการโค้ชและการให้ทัศนคตินะแท็กติกต่างๆ ที่โค้ชอิชิเข้ามาประจำทีมเราแล้วทำให้นักเตะไทยเราเนี่ยมีมี passion ที่ดีนะในการแข่งขัน ส่วนด้านเทคนิคก็ยังต้องปรับปรุงกันไปครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเมื่อคุณภาพมีเพื่อนมาคอมเมนต์ถึงเรื่องคุณภาพนักเตะว่าปัญหาของ ทีมชาติไทยเราตอนนี้คือเรื่องคุณภาพนักเตะไทยเราล้วนๆเลย นะครับ ผมยอมรับครับเป็นความจริงว่า คุณภาพนักเตะไทยเราณวันนี้เนี่ย ถ้าจะเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยคนละเรื่องครับ เมื่อก่อนเนี่ย ของเราแข็งแกร่งมากทีมไทยเราแข็งแกร่งมาก นะสมัยผม เรียนมหาลัยหรือว่าตอนที่ผมเรียนมัธยมเนี่ย ทีมชาติไทยเราแข็งแกร่งนะ พอหลังจากที่ ผ่านมายี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ระยะยี่สิบปีให้หลังนี่แหละ ทีมไทยเราค่อยๆอ่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ เราเราเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้มาได้ และสิ่งที่มันทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผมคิดว่าเกี่ยวกับ เทคนิคฟุตบอล ที่มันเปลี่ยนไปคือพูดง่ายๆว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค ฟุตบอลมันเปลี่ยนยุคมันมีเทรนด์ใหม่ในการเล่นนะทางด้านแท็กติกทางด้าน speed บอลทางด้านวิธีการเล่น แผนการเล่นก็เปลี่ยนไป วิธีการวิ่งของนักเตะก็ไม่เหมือนเดิม นะครับวิธีคิดในการเข้าทำตั้งรับเนี่ยเปลี่ยนไปหมด แต่ทีนี้ครับคนนำเทรนด์เหล่านี้เป็นเป็นคนที่ได้เปรียบ นะครับประเทศในยุโรปนะครับญี่ปุ่นก็เรียบรีบศึกษาไงนี่คือสิ่งที่เขารีบศึกษาในแต่ละปีแต่ละปี ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง พอศึกษาได้เขาก็สามารถนะครับเลียนแบบแล้วก็พัฒนาให้ก้าวหน้าล้ำหน้านะ ล้ำหน้ากว่ายุโรปได้แล้วเขาก็สามารถ สู้กับทีมอย่างเยอรมันสู้กับบราซิลได้สู้อังกฤษได้ นี่คือญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีแต่ส่วนของเราเนี่ย เรานะครับยัง ยังมีกลิ่นอายของฟุตบอลในยุคนั้นอยู่ ซึ่งฟุตบอลในยุคนั้นเนี่ยมัน มันเป็นอีกแบบนึงอะ และที่ที่มันมันน่าเศร้าที่สุดคือน้องๆเรายุคหลังมาเนี่ยลูกๆเราเนี่ยยุคหลังมาเนี่ย ยังเลียนแบบในในยุคนั้นไม่ได้ นะครับคือเรื่องเรื่อง passion เรื่องพละกำลัง โอ้โหครับสุรชัยอย่างนี้ฮะ นิติพงศ์ศรีทองอินนะครับ แล้วก็หลายๆคนครับในทีมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเล่นกันโอ้โหดุดันครับ ดุดันแล้วเรามีเทคนิคส่วนตัวที่ค่อนข้างจะแน่น พละกำลังเนี่ยใช้ได้ เราเล่นได้เร้าใจนะครับการตั้งรับก็แข็งแกร่งนาทีทองสุกแก้วสุดยอดเลย แต่ณวันนี้เนี่ยเราเราไม่มี passion แบบนั้นต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเป็นช่วง dream team คือการเก็บตัวรวมกัน ซึ่งมันเป็นยุคสมัยฟุตบอลในยุคนั้นนะ นะครับอันนี้ผมชื่นชมทางด้านฝีเท้านะครับ passion เทคนิคส่วนตัวในการต่อสู้ ว่ายอดเยี่ยมมาก แต่ในยุคนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเรา เราไม่สามารถจะ ตาม ระบบฟุตบอลที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ในยุคนี้นะตามไม่ทัน ตามไม่ทันแล้ว passion ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นนะครับพัฒนาการทางด้านนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันถูกแก้มาเยอะแล้วแหละ เกี่ยวข้องกับด้านการที่มีการ มีหลักสูตรโค้ชนะครับที่ทันสมัย นะครับ แล้วก็ทางด้านเทคนิคเนี่ยผมว่ามัน มันมันสำคัญนะในในทีมชาติไทยเราใน ระบบเทคนิคเนี่ยที่ ญี่ปุ่นเขาศึกษา อย่างละเอียดและเขาสามารถเอามาปรับปรุงใช้นะเขาดูละเอียดรอบคอบมากกว่าเราเยอะเลย ในการพัฒนานักเตะของเขานะครับ แล้วก็ถ้าตอนนี้เรามีสภาวะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าการใช้นักเตะไทยที่อยู่นอกอ่ะเป็นทางออกที่ดี ผสมผสานกับนักเตะไทยที่มีเกรดระดับสูงนะเท่าที่ผมพูดมาได้หลายคลิปเพื่อนๆคงพอจะมองภาพออกนะว่ามันเป็นวิธีการแก้ แล้วพอเราสามารถประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียเข้ารอบลึกๆได้นะ เราสามารถไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกเนี่ย จากนั้นนะครับตรงนั้นแหละมันจะได้ทุนได้เงินได้ทองเข้ามาแล้วเราจะได้มาพิจารณาฟุตบอลภายในของเรา ทีนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับที่ผมพูดว่าเรา ตามยุคเขาไม่ทันเนี่ยตอนนี้เพราะว่าฟุตบอลเราหยุดนิ่งอยู่กับที่ และนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันมีวิธีแก้ก็คือ Japan Way Japan Way ที่ผมพูดตลอดมามันก็หมายถึง เราจะต้อง เข้าใจในระบบฟุตบอลยุคใหม่ ซึ่งเราไม่ต้องนะครับไปไปตามเขาทุกฝีก้าวลักษณะนั้นแต่มันมีวิธีเขาเรียกว่าทางลัด คำว่าทางลัดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ก็คือระบบ Japan Way ซึ่งมันเป็น ระบบที่มันเซตตัวเรียบร้อยแล้วในการที่จะยกทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย มีทักษะความสามารถมีฝีเท้านะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆเนี่ย ไล่ตามทีมในยุโรปทัน นะครับแต่มันต้องมีข้อแม้นะเกี่ยวกับคุณภาพนักเตะด้วย เมื่อเรารู้นะครับว่ามันจะต้องมี Japan Way ควบคู่กับ คุณภาพนักเตะ เพราะฉะนั้นแล้วทีมทีมชุดใหญ่หรือทีมโปรของเราเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีสองข้อนี้แหละ นะครับระบบ Japan Way เนี่ยมันมันมันมีทั้งหมดสี่ข้อ ทำทีมชาติชุดใหญ่พัฒนาเยาวชนพัฒนาโค้ชแล้วก็สร้างครอบครัวฟุตบอล นะครับประชาสัมพันธ์เพื่อความเข้าใจ สี่ข้อนี้มันมันครอบคลุมไปหมดแล้วครับ ตัวนี้เราเป็นทางออก เป็นทางออกนะครับเพราะว่าหมดมันมันหมดยุคฟุตบอลยุคเก่าแล้ว ขั้นตอนในการพัฒนาเทคนิคของเราเนี่ยเราตามโลกเข้าไม่ทันละ เราต้องยอมรับในจุดนี้ เราจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีของประเทศในย่านเอเชียของเราซึ่งทำสำเร็จแล้วคือ Japan Way แต่เราจะต้องอ่านอ่านในมุมมองที่ผมพูดมาในหลายคลิปให้ออกว่า Japan Way เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นก็ไปฟุตบอลโลกแล้ว ตอนนั้นนะทีมชาติญี่ปุ่นนะผสมผสานนักเตะในประเทศฟังให้ดีนะครับ ตอนที่ญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกครั้งแรกเนี่ยผสมผสานนักเตะภายในประเทศ บวกกับนักเตะญี่ปุ่นที่ไปค้าแข้งอยู่ต่างประเทศ บางส่วนนะตอนนั้นยังไม่เยอะ แล้วก็รวมทั้งการโอนตัวผู้เล่นบราซิลเข้ามาในทีมด้วย มันทำให้เขาประสบความสำเร็จในการไปฟุตบอลโลกครั้งแรก พอเขาไปฟุตบอลโลกนะครับมาสักระยะหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วเขาเริ่มมี Japan Way ขึ้นมา ระบบนี้เนี่ยเขานั่งคิดกันหนักเลยครับว่าทำไงทีมชาติญี่ปุ่น จะไม่หล่นระดับ ranking ฟีฟ่าลงมาอีก และสามารถผูกขาดในการไปฟุตบอลโลกทุกสมัย นี่คือจุดประสงค์ ถ้าเราดูไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ อย่างเป็นลำดับขั้นตอนแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าในยุคนั้นแหละครับ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยของฟุตบอลของโลกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ยุคนั้นแหละ ที่ที่เรายังยังยังไม่ปรับอะไรในในบ้านเราเลย ในขณะที่ยุคนาทีทองสุกแก้วนะครับ ยุคของซิโก้เนี่ย ยุคของโค้ชแบนเนี่ยนะครับ ตะวันศรีปานเนี่ย เป็นเป็นยุคสุดท้ายนะ เป็นยุคสุดท้ายของฟุตบอลในในสไตล์เดิม ซึ่งเราเนี่ยเป็นทีมชั้นนำระดับเอเชียนะครับ ทีมในยุคนั้นเป็นทีมระดับเอเชียนะครับ ทีมชาติไทยเราอะแต่พอเทรนด์มันเปลี่ยนทั้งโลกเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาปรับตัวทันทีด้วยการสร้าง Japan Way ขึ้นมา นี่แหละครับเป็นต้นตอที่เราจะต้องศึกษาให้ละเอียด เพื่อนๆที่ฟังรายการผมมา ผมคิดว่าน่าจะมองภาพ Japan Way ออกแล้ว และที่สำคัญคือเมื่อมันมีหลักเราต้องยึดหลักครับ ถ้าเรามาเดาเองคิดเองไม่ได้เลยเพราะหลักเขาคิดไว้ดีแล้วสี่ข้อแล้วอุดมคตินี่ก็คือพีระมิดสองยอดกับวงกลมครอบครัวฟุตบอลเนี่ยสองอย่างนี่แหละครับ มันจะบรรลุจุดประสงค์ได้ ส่วนเทคนิคฟุตบอลวิธีการฝึกหัดรายละเอียดใน Japan Way มีอีกเยอะ ตรงนั้นไปอ่านเอาได้ครับ ตรงนั้นอ่านเอาได้ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจ ฝึกเด็กยังไงนะครับ เล่นยังไงนะครับ และนะครับตัวนั้นไม่ต้องเชื่อญี่ปุ่นมากก็ได้ เราส่งนะครับผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์นะครับ เกมระดับโลกวิเคราะห์มาได้ ระบบเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมัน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 ไม่ใช่แกนนะนะครับท่านฟังที่เคารพครับ เทคนิคฟุตบอลนะที่ฝ่ายเทคนิคเราต้องศึกษาความเคลื่อนไหวของเทคนิคฟุตบอลบนโลกใบนี้เนี่ยไม่ใช่แกนหลัก แต่แกนหลักมันอยู่ที่สี่ข้อคือสร้างทีมโปรนะครับ ทัศนคติต้องดีนะสร้างเยาวชน และเราต้องแยกแยะออกว่าทีมไหนเป็นทีมสร้างภายในกับทีมไหนเป็นทีมต่อสู้กับชาวโลกเขา พัฒนาโค้ชให้เพียงพอตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านะทางสมาคมแล้วก็องค์กรต่างๆเขาทำงานกันอย่างหนักอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ในประเทศเราที่ขาดคือการให้การประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลตรงนี้ยังไม่มีครับ ถ้าเราทำครบสี่ข้อแล้วมันจะสำเร็จ และเราต้องรู้นะครับว่า Japan Way คือตรงนี้แหละคืออุดมคติมุมมองและความเข้าใจที่ถูกต้อง ส่วนเทคนิคฟุตบอลเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ทุกปี Japan Way เนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีสไตล์หรอกครับ ไม่มีสไตล์เหมือนอังกฤษนะ ไม่มีสไตล์เหมือนบราซิลนะ ไม่มีสไตล์เหมือนอิตาลี แต่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนะครับ scout ดูแผนการเล่นเทคนิคต่างๆ ของทีมชั้นยอดทั่วโลกทุกปี แล้วก็ปรับปรุงกันเผลอๆจะทุกสามเดือนด้วย นะครับ ตรงจุดนี้เขาขยันทำงาน แต่อุดมคติเขาเนี่ยคือรากฐานเขาแน่นแล้วเกี่ยวกับสี่ข้อ passion แล้วก็เรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับ นะพีระมิดฝั่งอาชีพกับฝั่งสมัครเล่น และความเข้าใจกับวงกลมครอบครัวฟุตบอลเนี่ย เมื่อเมื่ออุดมคตินี้มันแน่นความเข้าใจถูกต้องทำครบสี่ข้อ บวกกับนะครับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งทางด้านเทคนิคฟุตบอลเนี่ย มันทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อเรารู้หัวใจตรงจุดนี้แล้วนะครับทางด้านเทคนิคนะทางด้านนโยบาย ทางด้านอุดมคตินะครับเมื่อเมื่อเราได้ได้ครบแล้วเนี่ย มันจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้นะ และมันจะสามารถมี ประสิทธิภาพมากพอที่เราจะไล่ตามทีมชั้นนำได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขา ใครทำก่อนนะ มันจะไปได้ก่อนทันที ตอนนี้อินโดเนี่ย นะครับเขาทำข้อที่หนึ่งแข็งแกร่งมาก ข้อที่สองข้อที่หนึ่งคือทีมโปรเขาทำแข็งแกร่งมาก ข้อที่สองคือพัฒนาเยาวชนเขากำลังเริ่มเหมือนกัน นะครับ เริ่มจะเลียนแบบชุดใหญ่เขาแล้ว ข้อที่สามเรื่องโค้ชเขาคงไม่น้อยหน้าเราแหละ เขามีสามข้อแข็งๆเลยนะ เรามี pro license เขาก็มี pro license เหมือนเราเนี่ย แล้วเราไป scout ทางด้านเทคนิคฟุตบอลทั่วโลกเขาก็ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามข้อ Japan Way เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่ได้น้อยหน้ากว่าเรา แต่อีกข้อหนึ่งคือข้อที่สี่ครอบครัวฟุตบอลหรือการประชาสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งในการทำก็ได้ แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น นะครับเขายังขาดข้อนี้อยู่ และความเข้าใจนะ ในระบบพีระมิดสองยอดแล้วก็ครอบครัวฟุตบอลที่เป็นวงรอบเนี่ย ถ้าถ้าเราชะล่าใจนะ เราจะตามหลังเขาไม่ทันเลย เขาจะกลายเป็นญี่ปุ่นสองนะ เขาจะกลายเป็นเกาหลีสองทันทีอ่ะอินโด ถ้าเรายังชะล่าใจอยู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เรื่องนี้เราเราจะต้องพูดคุยกันกันให้แพร่หลายและเข้าใจ ให้มันถูกต้องให้มันตรง ไม่ใช่เป็นตาบอดคลำช้างอีกต่อไปไปเจอหางก็ว่าใช่ ไปเจอเทคนิคฟุตบอลก็ว่าใช่เป็นแกน เป็นช้างแหละเป็น Japan Way แหละ ไปเจองวงช้างก็คิดว่าเป็น Japan Way นะไปเจอวิธีการเล่น ไปเจอลักษณะโค้ชญี่ปุ่นก็เป็นเจแปนที่ไม่ใช่ครับ ช้างทั้งตัวนะ นะครับ ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าช้างทั้งตัวเป็นตัวยังไงนะ ตัวจุดนี้มากกว่าครับที่เราจะต้องร่วมกัน ทำความเข้าใจโดยนะครับ มีทัศนคติบวก ไม่บูลลี่ไม่ต่อว่า สรุปคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆได้มองเห็นภาพไทม์ไลน์ระยะเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยของฟุตบอลของโลก ว่าเราอยู่ในยุคที่ฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค ยุคสุดท้ายของเราคือยุคของโค้ชซิโก้เป็นนักเตะนั่นแหละครับ ถ้าพูดภาษาฟังกันได้ง่าย คือ ยี่สิบ ปีกว่าที่แล้วนะครับ แต่ญี่ปุ่นเขาปรับตัวในการสร้าง Japan Way เมื่อเขาสร้างสำเร็จแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วครับ เราเห็นหัวใจของ Japan Way เราต้องหยิบมาใช้ครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลเราเนี่ยไม่เปลี่ยนไปตามยุค พอไม่เปลี่ยนไปตามยุคมันก็เหมือนตาบอดคลำช้างอะ แล้วทุกวันนี้เรายังตาบอดคลำ Japan อีก Japan Way อีก เพราะเราอ่าน Japan Way ไม่ออก ตอนนี้มันต้องเริ่มแล้วครับ ต้องเริ่มทำอย่างมีประสิทธิภาพ อินโดนีเซียเขานำร่องแล้วในการสร้างทีมโปร คือข้อหนึ่งของเจแปนวีเขาทำแล้ว ข้อที่สองพัฒนาเยาวชนตอนนี้เยาวชนอินโดนีเซียเนี่ยได้รับทุนมหาศาลนะในในการสร้างทีมเยาวชน เพราะว่าทีมชาติชุดใหญ่เขาบูม สปอนเซอร์เงินทองต่างๆเข้ามานะครับ เอริกทองเฮียเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วเด็กเขาเนี่ยเห็นตัวอย่างจากทีมชุดใหญ่ เขาได้ passion ได้วิธีการเล่น ได้ speed บอลจากทีมชุดใหญ่ของเขาในทีมโปรเขา รวมทั้งลีกของเขานะอาจจะเป็นรองเรา แต่ไม่แน่ในอนาคตนะอินโดนีเซียก็อาจจะขึ้นมาทัดเทียมกับไทยลีกก็ได้ ลีกการพัฒนาเยาวชนทีม ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบเจ็ด มันอยู่ในข้อสองครับ ไม่ได้อยู่ในข้อหนึ่งนะครับเขาตัดขาดทีมชาติชุดใหญ่เขาออกจากข้อสองนะครับโดยโดยสิ้นเชิง เช่นเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาตัดขาดทีมชาติชุดใหญ่ของเขาออกจากลีกเจลีกโดยสิ้นเชิง อยู่คนละส่วนเลย จะใช้นักเตะจากเจลีกเพียงบางส่วนนะครับ ทีมชาติชุดใหญ่เขาจะไม่ไปค้ำลีกนะครับ แต่เขาเกื้อหนุนกันในการที่ผลิตนักเตะชั้นยอดไปค้าแข่งอยู่ในยุโรป โดยการโดยแรงผลักหนุนจากลีกนะครับเขาเกื้อหนุนกันส่งพลังกันลักษณะแบบนั้น คือพีระมิดสองสองข้างเนี่ยเขาช่วยกันอยู่นะครับ นี่คือความหมายของพีระมิดสองยอด เรื่องนี้นะครับมันต้องคุยกันอีกยาว สรุปคลิปนี้ ผมพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนยุคฟุตบอลให้ท่านเห็นภาพ เราจะได้รู้ว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเราย่ำอยู่กับที่ ถึงเวลาแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่นไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go Together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีวายช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with the hard hearts.
We go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our hard hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.